ในที่สุดติก็ทำสำเร็จแล้วครับทุกคน คือกว่าจะได้ออกมายากมากทุกคนฉันทำจนมืดแล้วตั้งแต่เช้าอะทุกคน คือมันแบบมันคอยจะแบบแตกบ้างอะไรเบื้องหลังจริง ๆ ที่กว่าจะได้ออกมาตินะครับ จะลองแกะออกมาเลยโอ้ย มันเหมือนเลยป่ะมันติใส่ซอสเผ็ดไปในช้อนด้วยทุกคน ฉะนั้นเดี๋ยวมาดูกันนะครับ ถ้าพี่บี้กินซอสเผ็ดในช้อนกินได้นี้จะเป็นยังไงนะแบบนี้นะครับแล้วก็จะราดน้องลงไปแบบนี้เลย เนี่ยราดปิดเลย
ออก
อุ้ยว้าว
แพ้ อืม
อุ้ย
อืม อืม
เดี๋ยวเราลอง
โอ้
เดี๋ยวต้นขนมแว็กขี้ผึ้งนะครับทุกคนซึ่งทำยากมากติทำมาให้พี่ชายคนหนึ่งช่องบี้เดอะสกาขอเปิดตัวพี่บี้เดอะสกาครับ
ว้าวว้าวว้าว ว้าว
กลับบ้าน
เราอยู่ช่องขันติครับผม
แล้วครั้งแรกที่ติได้ทำมันสำเร็จป่าไม่รู้แต่ตรงเนี้ยเยิ้มแล้ว เยิ้มแล้วมาก
มีหลากหลายรูปแบบมากดูดิ
ๆอย่างสีเหลือง
yellow
มีด
อีโต้
จบ ตอนนี้ให้มาทำเมนูอะไรนะครับทุกคนสามารถคอมเมนต์นะครับแล้วกดไลค์คลิปนี้เอากี่หมื่นไลค์
300,000 ไลค์ครับ
แสนไลค์
ครับ
โอเคที่ไม่ได้มาแล้วพอ 50,000 ไลค์ก่อนแล้วกันเอา 50,000 ไลค์ก่อนให้พี่ๆถึง20 ล้าน sub ไปไว้
สาธุครับผมครับผม
แต่ก่อนที่จะดูเราสองคนกินกันอย่างสู้ชีวิตเราไปดูวิธีการทำกันก่อนเลยครับ nik-l-nips กลับมาฮิตใน TikTok ซึ่งตีอยากรู้เหมือนกันว่ามันทำยังไงทุกคนเพราะว่ามันแพงมากๆเลยนะคะอันแรกมาดูกันว่าจะใช่อันนี้ไหม PE Wax สั่งมาขนาด 500 กรัมราคา 75 บาทครับ Micro Wax มา 500 กรัม 95 บาทครับ Paraffin Wax 1 กิโลกรัม 109 บาท และ Soy Wax แพงที่สุด 189 มาดูกันดีกว่าครับว่าแว็กอันไหนที่จะสามารถทำเป็นเจ้า nik-l-nips ได้ตีจะใช้แม่พิมพ์นี้นะครับเป็นทั้งหมด 4 อันเพื่อแทน 4 แบบครับทุกคนอันแรก PE Wax ลงไปเลยช่องที่ 1 ค่อยมาโคลนแบบนี้เฮ้ย มีส่วนอยู่นะดูขาวๆนะครับทุกคน micro wax ชิ้นๆเหมือนแบบคือเทียนเลยจริงๆอ่ะเป็นแบบทำแบบแว็กเทียนนะทุกคนแต่ละอันนะครับก็จะเป็นแว็กจากธรรมชาตินี่แหละครับทุกคนแต่ว่าจะมีส่วนผสมต่างๆกันนะสองนะครับกลิ่นมันแบบเป็นเหมือนน้ำมันพืชเลยทุกคนต่อไป paraffin wax นี่วนแล้วก็ได้เลย ละลายง่ายมากอ่ะ fin wax ตัวสุดท้าย soy wax ครับ soy นี่น่าจะมาจากตัวถั่วเหลืองนะทุกคน นี่สิ ใส่บางๆพอนะครับจากการที่ตีดูนะครับทั้ง4อย่างนะครับทุกคนตอนนี้ที่ตีเห็นท่าทางที่สุดก็คืออันแรกครับทุกคน PE Wax เดี๋ยวตีนะครับจะลองแกะออกมาเลยโอ้ย มันเหมือนเลยป่ะมันเป็นขาวๆอ่ะแล้วเป็นแบบเซ็ตตัวคือง่ายมากทุกบางอันคือแบบแกะยากทุกคนบางอันคือนิ่มเกินไปกัดดูกันว่าจะเหมือนnik-l-nips ไหมตื่นเต้นน่ะได้แล้วเหรอ เหมือนเขาคือเพิ่งจริงอะ ที่ติเคี้ยวนะครับมันจะมีความแบบหนึบๆด้วยนะครับแต่เนี้ยมันกรอบไปเลยอะแทบจะกรอบเลยนะครับทุกคนเนี่ย ใช้เป็นแบบว่าพาราฟินสัก1/3ของตัว PE ละกันเอามาช่วยให้มันแบบน่าจะหนึบขึ้นจะได้ไม่ใส่พิมพ์ลงไปทุกคนซึ่งอันนี้จะเป็นพิมพ์ชีสพอติผสมกันแล้วปรากฏไม่สำเร็จคือพอน้องออกมาแล้วน้องแบบว่าแตกง่ายมากทุกคนแล้วก็ไม่ได้ออกมาเป็นแผ่นอย่างที่ต้องการดูดิคือแผ่นออกมานิดเดียวแล้วก็แตกง่ายมากฉะนั้นฉันจะใช้ PE wax อย่างเดียวทุกคนเพื่อที่จะทำทุกอันนะครับ เอาแล้วทุกคนเริ่มแล้วทุกคนตื่นเต้นนะใส่แล้วนะไม่สะใจเราต้องใช้กระบวยเลยครับ ใส่ลงไปอันแรกแม่พิมพ์แรกเราต้องใจแอนแบบหมีเลยใหญ่ๆมากดูดิทุกคนดูความวุ่นวายนะความเละนะ ทำยากมากดูความเละ คือกว่าจะได้ออกมายากมากทุกคนฉันทำจนมืดแล้วตั้งแต่เช้าอะทุกคนคือมันแบบมันคอยจะแบบแตกบ้างอะไรเบื้องหลังจริงๆที่กว่าจะได้ออกมาติแบบแทบจะแบบนึกว่าจะไม่ได้ไปถ่ายกับพี่บี้แล้วพุ่งตรงอันนี้คือที่สำเร็จนะทุกคน อันนี้คือที่สำเร็จนะแต่บางอันก็เห็นป่ะมันปีออกมาแล้วมันแตกใช้เวลาไป3 ชั่วโมงได้คือนี่ติจะบอกให้ตอนแรกติทำแล้วมันร้อนใช่ไหมทุกคนติใส่แม่พิมพ์ที่เป็นพลาสติกย่นแบบนี้ตอนทำพวกชีสตอนทำพวกแก้วเนี่ยทุกคนแตกง่ายมากสรุปนะครับทุกคนเวลาใส่นะให้ใส่เทใส่ให้เต็มแม่พิมพ์เลยแล้วทิ้งไว้ประมาณสัก 2-3 นาทีแล้วค่อยเทออกให้เขาแบบค่อยๆเย็นตัวเข้ามาข้างๆก่อนไม่งั้นนะทุกคนถ้าเราเอามาใส่แล้วมันร่อนอย่างเงี้ยแตกหมดเลยทุกคนโอ้ดูดีน่ากินมากทุกคนเป็นแบบว่ารสสตรอเบอรี่จึงจึง จึงจึงติใส่ซอสเผ็ดไปในช้อนด้วยทุกคนฉะนั้นเดี๋ยวมาดูกันนะครับถ้าพี่บี้กินซอสเผ็ดในช้อนกินได้นี้จะเป็นยังไงนะครับทุกคนกับช้อนนี้สีที่แตกต่างคือสีที่ใส่ซอสเผ็ดเอาไปแกล้งพี่บี้กันครับเยอะๆทุกคนนี่ใส่ลงไปในตัวกระทองเลยครับรสส้มแบบนี้เลยโอ้โหเอาแบบว่าแน่นๆทีนี้เราก็จะ นำตัวน้ำนะครับเขามาราดปิดแบบนี้เลยเพื่อที่จะทำการปิดตึมตึมตื่นเต้นมากว่าเขาจะปิดออกมาเป็นยังไงทุกคนดูดิอันนี้คือติปิด ที่เป็นชีสแล้วนะครับแล้วก็ ปิดน้องหมีนะครับแล้วก็จะราดน้องลงไปแบบนี้เลย นี่ราดปิดไปแบบนี้เวลาแกะออกมาทุกคนมันแตกง่ายมากดูติปากชุนไว้เต็มที่คือติก็เลยจะให้พี่บี้เนี่ยมาแกะเอง
อืม โอ้
เพราะว่าตัวเนี้ยติตั้งใจทำให้พี่บี้มากมันจะเป็นนี่จอรี่แบร์
ให้รู้ว่ายากแค่ไหนทำจอรี่แบร์ยักษ์
แล้วเป็นไง
ใหญ่ เละ
อ๋อเห็นว่าอันเล็กๆเนี่ยทำง่ายนะอย่างนี้อันนี้เล็กเนี่ยติมันจะว่าเอ้ยมันยังทำได้ทำง่ายแต่พอทำอันใหญ่มันยากมากฉะนั้นติไปทำอันยักษ์กับพี่บี้อย่าลืมไปดูว่ารอดหรือ
อ่าฮะ ใช่ ไม่รอดเฮ้ยออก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 
เรื่องอุ้ย เรือไม่ช่วย อุ้ยโว้
สำเร็จ
คอจะขาดแล้ว
นะนี่
นี่
วุบนี่
แรกพี่อยากกินอะไรก่อน
ชอบกินปลา
งั้นเดี๋ยวเราจะลองชีสกันก่อนเลยนะครับ
ถามทำไมเนี่ย
ยิงยาวปากกระเป๋ายิงชุบ
เอายิงชุบนี่
พี่บี้ได้กินก่อนเลย
แข็งมากแข็งมาก
มา
เดี๋ยว
ไหวไหม อุ้ยได้แล้ว อุ้ย
เยิ้ม
โอ้ อุ้ย น่าจะหวานเจี๊ยบนะครับ
หวานเจี๊ยบ
อันนี้นะครับทุกคนสีฟ้า อันนี้คือเบิ้งหรือว่าหินครับเนี่ยคนอันนี้มันออกมาแล้ว ก่อนนี้ คือปากเปิดพวกเราแบบ <laughs> อันนี้เนี่ยมันเป็นรสสตรอเบอรี่เข้มข้น แล้วพี่อยากให้ตีลองกินอันไหน
ตีเหรอ
แตกต่างกับสีที่ใส่ซอสเผ็ดแกงพี่ๆกันครับ
อืม เออ อ่ะ
อะไรพี่สตรอเบอรี่ทำไมมันอ๋อไอ้นี่
นั่นเผ็ดอ่ะ
จริงๆมันไม่ใช่สตรอเบอรี่ครับจริงๆมันคือซอสเผ็ดเกาหลี
ฮะ
มาทั้งทีธรรมดาได้ไง
ว้าย โอ้โห
เรียบร้อยตอนนี้นะครับเราวางยาพี่ๆไปแล้วนะครับ
โอ้โห เลี่ยนหายไปหมดเลยเหลือแต่เผ็ดตื่นเลยตอนนี้
ตื่นเลย ร้องทำไมคุยขอโทษ
โอ้โห อือหือ อือหือ
ว้าว
อือหือ
แก้วเนี่ยยังไม่ได้ใส่ตัวแยมเพราะว่าติเอาแยมมาขันติอย่าเรียกโย
เออ
แช่ไว้แล้วนะคะ พี่เคยกินเชาโฮหรือยัง
ยังครับ
หุยครั้งแรก
ครั้งแรกครับ
มา one two three กระเด็นที
เฮ้ยเป็นก้อนอย่างนี้เลย
ใช่
อืม
ลองดมกลิ่นก่อนครับพี่ว่าหอมไหม
หอมมากเคยตอนเด็กเคย
มาปะปะแปะ โอ้สีสวยมาก
อืม อืม
Impression เป็นไง ดูนะเป็นยังไง
ป๊อปแป๊ะป๊อปแป๊ะเต็มไปปากหมดแล้วอร่อยอ่ะ
อร่อยไหม
อืม
เนื้อน้องจะหนุบๆแบบนี้จริงอันนี้ไม่กินแล้วครับกินเกี๊ยวหงอะไรบอกเรามันดึง โอ้
อือหือ อือหืออือหือนี่ว่า
แข็ง
น้ำแข็ง
เป็นแบบนี้อันนี้แบบต้องเคี้ยวแล้วคายเป็นขี้ผึ้งกินไม่ได้กินแยมข้างในได้อย่างเดียว อุ้ย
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 อุ้ยแตกเลย
มือแตกแล้วเรียบร้อย อุ้ยได้กันงั้นเดี๋ยวเราลองว้าวว้าว
อือหือ
เดี๋ยว
โอ้ไม่แตก โอ้ยไปเดี๋ยวอุ้ยมาแล้ว
มาแล้วแล้วก็
อือหือ
ไซส์ 10% อันนี้คือเนี่ยใครขายของขนมปังให้ไส้น้อยมันจะเป็นอย่างนี้ทุกคนแล้วใส่ไส้เยอะๆนะครับจะได้ดีต่อผู้บริโภค
อืม
อันนี้บลูเบอร์รี่
อืม
ส่วนอันเนี้ย ใบเตยไม่ได้ ยำเขียว
ดูความหนาเลย
ASMR ช้อนขี้ผึ้ง
ช้อนแบบขี้ผึ้งที่มันเป็นสตรอเบอรี่นะ
ดอกกุหลาบดอกกุหลาบผมชอบดอกกุหลาบผมชอบดอกกุหลาบผมชอบอ่ะ
NPC
แต่จะ
โง่
โอ้ยโอ้ my god โอ้ว้าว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  โอ้
อืม
ดี ดี รู้ว่าเราเริ่มชิน
อืม
เราเริ่มเก่งในการกินอันนี้นี่คืออันที่ติคิดว่ามันน่าจะสุดมากทุกคน คือมันทำยากมากเนี่ยทำ3 ครั้ง
อืม
เขากินดูเริ่มน่าอร่อยว่ะเราจะทำให้ดูน่าอร่อยนะมันจืดทุกคน เดี๋ยว
อืม
ไป ไม่เรียมวะออกมาแล้ว พี่บี้
อืม
คิดว่าหมอฟันตอกคิวแล้วนะ
บอกก็
ที่เราจัดกันไว้อ่ะอินพุทธลายเลยไปหมดแล้ว เป็นยังไงกันบ้างครับพี่บี้กับการมากินครั้งแรกความรู้สึก
ความรู้สึกแรกที่สัมผัสกับลิ้นผมคือแข็งมาก
อันเนี้ยมันกลืนไม่ได้ทุกคนมันเป็นขี้ผึ้งนะทุกคน
ใช่ ว่าอันนี้มันจะนิ่มมันจะนิ่มกว่า
ถ้าทำเองอะทำได้นะแต่ทำออกมาแล้วอะมันค่อนข้างยากมากทุกคนอันนี้ยอมรับเลยคือถ้าขนาดติแบบทำมาบ่อยยากมากแล้วคลิปนี้ติขอบคุณพี่บี้มากๆที่มาออกช่องขันตินะครับแล้วก็ให้โอกาสติไปออกช่องพี่บี้เดอะสกาด้วยนะครับเดี๋ยวไปชมกันนะครับทุกคน
อืม โอ้ยินดีเลยครับยินดีเลยครับ อือฮึ ครับผม แต่แยมอร่อยนะแยมอร่อย
อร่อยแยมติดผม แยมห้างแยมดี คลิปนี้นะครับเราสองคนก็ขอลาไปก่อนนะครับแล้วเจอกันคลิปหน้าอย่าลืมนะครับติจะทิ้งลิงก์ที่ไปออกช่องพี่บี้ให้นะครับทุกคนบ๊ายบายอย่าลืมกดติดตามกดไลค์เยอะๆนะครับ
ครับผมบ๊ายบาย ครับสวัสดีครับ
ขอบคุณครับ